เออของเรามีอะไร
กะหรี่
รู้ได้ไงอ่ะ
ถ้าไปอะบ่อย เนี่ยมุกอย่างนี้นะมา
โอ้ย
เออได้ข่าวว่าตอนหัวค่ำน้องเอไปหาหมอมา
ผมไปหาหมอมา
เป็นไงเป็นไง
ผมไปรู้เรื่องไอ้นี่มาพอดีการเข้าใจผิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเราฟังมาพี่บอยช่วงนี้มันคืออะไร
บางทีบางสิ่งบางอย่างท่านผู้ชม
ผม
ฟังกันมาเนี่ย
ฟังไม่ได้สับ
อ่า
อาจ
ผมได้ยินมา
จะเข้าใจผิดได้
ผมยังข้องใจอยู่
นะ มันยังไงมันยังไง
ก็ผมไปนอนผมต้องเข้าไปผมเช็คเรื่องเสียงนะเสียง
อ่า
มีห้องข้างเนี่ยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเขาตัวร้อนจัดเลย
ครับผม
ตัวร้อนเต็ดตรงที่แบบไม่สามารถที่เอาประหลอดวัดตรงนี้ได้
ต้องวัดตรงไหน
ต้องวัดตรงทวาร
อ๋อ
คือตรงก้นอ่ะตรงก้น
วัดที่ก้น
วัดที่ก้นยัดเข้าไปในก้นก็คือเข้าไปในห้องเนี่ยคือห้องเนี่ยมันเป็น
ครับ เป็นม่าน
ม่านรูดอย่างเงี้ยม่านเป็นม่านดึงเงี้ย
ม่านดูด
ไม่ใช่เป็นม่านดึงอ่ะ
เออ
ผมก็นอนอีกห้องนึงนอนอีกคนผู้หญิงเข้าไปกับคุณหมอผู้ชายเป็นนายแพทย์
ครับ เป็นนายแพทย์
ก็เขาผมก็เห็นได้เข้าไป
ผู้หญิงสวยป่ะ
เฮ้ยผู้หญิงใช้ได้เลยสวยเลยประมาณ22
เท่าไหร่
โอ้ย
23ผมก็นอนกำลังทำหมอเขาตรวจดูเสียงอยู่
นะ
ข้างในข้างๆเสียงผู้หญิงร้องโอ๊ยหมอ
เออ
หมออันนี้ไม่ใช่ทวารนะ
เออแล้วหมอว่าไง
หมอบอกว่าเออนี่ก็ไม่ใช่ประหลอดเหมือนกัน คืออะไรวะ
อ่า
ผมก็ข้องใจมันคืออะไร
ไป ไปมึงเข้าไปเปลี่ยนชุดกันเลย
เขาบอกความเข้าใจผิดเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย
เออแล้วตกลงเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ
คิด
ไม่ใช่
กูยังไม่เข้าใจเลย
ไอ้เนี่ยแบบพี่บอยเหมือนตอนนั้นที่ผมไปหาหมอ
ความเข้าใจผิดไงสังเกตคุณเอกชัยเวลาคุณไปหาหมอเนี่ยเวลาหมอเขาจ่ายยามาเนี่ย
ครับ
เราอ่านไม่รู้เรื่องหรอก
ไอ้เรื่องนี้มันข้องใจ
หมอเนี่ยส่วนใหญ่จบปริญญาเอกหรือว่าด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
เขียนภาษาไทยถ้าไม่เป็นแล้วพวกนี้ภาษาอังกฤษเดียวก็หวัดด้วย
โอ้ย มือหวัดมาก
ครับผม
เขาจ่ายยามาพอจ่ายยามาน้องเอมันไม่สบายผมพาไปหาหมอที่ศูนย์รวมแพทย์
ครับ
ศูนย์รวมแพทย์พระนั่งเกล้า
แล้วตอนนี้เบ็ด
ก็หมอจ่ายยามาเสร็จตอนนี้หมอก็จ่ายมาที่ว่าเช้าเม็ดกลางวันเม็ดก่อนนอนเม็ด
ครับผม
อ๋อ
มันอ่านมอม้าเป็นยอยักษ์
โอ้ยฟ้าเหลืองเลยวันนั้นอ่ะ หมอตกใจเอ๊ะหมอมันยังไงวะมันให้เราหายหรือจะให้เราโทรมหรือจะให้เราซุด
เออ
โอ้ยออกมาพี่เอ้ยขา
เอเอเอคนเสาล็อก
วันนั้น10 ชุดเลยนะ
อะไรวะ
กินยา
อ๋อ
โอ้แล้วชุดละกี่เม็ด
ผมจะถามทำไมล่ะพี่
อะไรบ้าง
บ้าเป็นอะไรบ้าเป็นอะไร
เออนี่ติดกับซิปจังเลยเนี่ย
มีอะไรบ้าเป็นอะไร
อ่ะ
ถือไม้ถือไม้ถือไม้มีอะไรเนี่ยทำไม
ผมอยากฟังมุกพี่เอ
มุกอะไรมุกอะไร
มันไม่ใช่เรื่องมุกมันเป็นเรื่องจริงบาสพี่ประสบมาด้วยตัวของพี่เอง
อ๋อ ผมอยากฟังที่พี่ไปหาหมอที่พี่เรื่องเกี่ยวกับ
อวัยวะ
อวัยวะเพศพี่อะ
อ๋อ
ที่เผยแผ่ประสบการณ์ของพี่
ตอนนั้น
เดี๋ยวลามกไหมถ้าลามก
ไม่ลามกครับเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่เอานะ
อืม
เป็นความผิดของผมเองไม่ได้เกี่ยวกับความผิดของหมอ
ถ้าเกิดลามกนี่พี่ให้ออกเลยนะ
อืม อ๋อออกจากกันนะ
ผมเหรอ
ไอ้บ้านเนี่ย ยุให้เล่าจัง
เดี๋ยวแม่ก็ช็อกตายเลยคราวนี้เหลือเสียงเดียวเหลือตัวเดียวไอ้ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ความหวังอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวเลย โอ้โห
เฮ้ยไอ้หัวเราะอะไร
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
ว่าชอบมุกนี้
ถ้าโบ๊ะอยากกินM100จังเลย
อ่ะเราพูดใหม่
เป็นการรู้เท่าไม่ถึงการฟังให้ดีนะครับบางทีเราไปผมไปหาหมอ
อืม
หมอตรวจว่าอวัยวะเพศผมสีม่วง
เป็นมะเร็งแน่มะเร็งเพราะว่า
เป็นสีม่วงหมดเลยผมก็ เฮ้ยผมไปทำอะไรมาเปล่า
มันเป็นทั้งอันเลยหรือว่า
เป็นอุ้ยเป็นมาค่อนแล้ว
ข้อละ
ค่อนแล้วผมว่าอุ้ยทำใจไม่ได้หมอก็เลยบอกว่าต้องตัดทิ้งอุ้ย
ข้อละ เออ โอ้โห
ถ้าหากคุณไม่ตัดทิ้งนะโรคร้ายจะลามถึงหัวใจ
โอ้
โอ้ย
ผมจำเป็นร้องไห้หมอตัดทิ้งไปครึ่งหนึ่ง
โหตายแล้ว
โอ้โห
อันนี้เหลือแค่
ตกมาอีก7 วันพี่เอกเป็นสีม่วงอีกแล้ว
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยหมอครับผมต้องทำยังไงถ้าคุณไม่รีบตัดออกคุณจะเป็นมะเร็งคุณจะเป็นโรคเข้าสู่หัวใจ
จะลามมา
จำเป็นต้องตัดทิ้งหมดเลย
โอ้โห
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือเลย ผมต้องเอาอวัยวะเพศของหมาสุนัขมา บอกว่าหมอครับมันจะมีตรงไหนแก้ได้บ้าง
เออ
หมอก็เลยเอาอวัยวะเพศของสุนัขมาใส่ไว้
เออให้เราได้ปัดคำปาก
ทุกอย่างทำได้ปกติหมดทุกอย่างเลยจะเสียอย่างเดียว
อ๋อ
ครับ
เจอล้อรถไม่ได้
ทำไม
มันจะคอจะแข็ง
อย่างเงี้ย เอพี่
แล้วทุกวันนี้หายยังหายยัง
ยังไม่หายเป็นสีม่วงอีกครับ
อ้าว
เฮ้ย
สรุปต้องไปตัดทิ้งใส่ท่อมาเป็นท่อธรรมดาที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย
เฮ้ย
อ๋อ
อ๋อปัสสาวะ
ครับ
เหมือนคนป่วยเหมือนคนป่วย
อย่างเดียว
ผม
แล้ว
ข้องใจก็เลยไปหาคุณหมอสรุปแล้วคุณหมอมันเป็นยังไงหมอเอ็กซเรย์มา
ว่า
กางเกงในสีตก หมดเลยจนทุกวันนี้ก็ไม่เหลือก็เลยต้องไปแปลงเพศเป็นผู้หญิง
เอไม่มีเลยเหรอ
เอมุกนี้พี่ขอแล้ว
ขอเล่นเหรอ
ขอให้เล่นครั้งสุดท้าย อย่าให้ได้ยินอีกเลยนะ
ครับผม
1 ถึง 10ครับเจอกันที่วัดหลวงพ่อบทน้อยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังทำการแสดงเหมือนเดิมครับคืนนี้พรในล้ำพรในเลิศพรในประเสริฐของท่านสวัสดีครับ
ถ้าอย่าไปสิ ครับผม สวัสดีครับ